สวัสดีลูกศิษย์แล้วก็ FC นะคะ วันนี้เช้าวันศุกร์ที่ 9 มิถุนายนปี 66 ค่ะ วันนี้เป็นการฉลองครบรอบ 1 ปี วันอิสรภาพกัญชาไทย คือวันที่ประเทศไทยปลดล็อกกัญชาจากยาเสพติด เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน ปี 2565 นะคะ วันนี้เราก็เลยฉลองครบรอบ 1 ปีกัน นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ฉลองอะไร เราไม่ใช่ไม่สนับสนุนการฉลองที่มาสูบกัญชาไป สูบบ้องสูบอะไรตามท้องถนนไม่ใช่นะคะ การฉลองของเรา ในเครือข่ายภาคีกัญชาของชาติ ภาคีกัญชาแห่งชาติ ของเราก็คือการที่นำผู้ป่วยคนเจ็บคนป่วย คนที่หมดโอกาส คนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ผู้ที่ ยากจนที่ไม่สามารถ รักษาต่อไปได้นะคะ แล้วได้มีโอกาสมาใช้กัญชา แล้วก็หาย แล้วก็สุขภาพดีขึ้น ถึงแม้บางคนจะมาหายขาด จะแบบ มาหายทันที แต่ว่าเขาสุขภาพดีขึ้น ฉะนั้น วันนี้ก็คือวันที่เขาเรียกว่าเป็นอิสรภาพ ของสุขภาพคนไทยในการที่จะมีทางเลือกและก็ทางรอดโดยการใช้สมุนไพร กัญชาซึ่งมีใช้นานมากว่าหลายหมื่นปีแล้วทั่วโลก แล้วก็เป็นสมุนไพรที่อยู่ในตำราไทยมาหลายร้อยปีแล้วถูกบันทึกไว้ในตำรายาพระนารายณ์ ไม่ว่าเราจะดู จาก ประวัติการจารึกผนังวัดพระแก้ว ก็จะมีการ จารึกหรือวาดรูปกัญชาไว้หลายๆที่โดยเฉพาะครั้งสุดท้ายหนังเรื่อง หมอหลวงนะคะ เป็นภาพยนตร์ที่เป็นละครที่ได้ฉายหลังจากที่กัญชาปลดล็อก ก็จะเห็นว่าตำรับกัญชานั้นได้ใช้มานานแล้วหลายยุคหลายสมัย ไม่ใช่ที่ไทยที่เดียวนะคะ ทั่วโลก อียิปต์นี่เป็นหมื่นปี อินเดียมากกว่า 5,000 ปี ตำรายาของ จีนนะคะ อยู่ในตำรายาสำหรับถวายฮ่องเต้มากกว่า 3,000 ปี อยู่ในตำราหมอหลวงของจีนเช่นกัน ฉะนั้น อย่าไปสับสนกับเรื่องว่าเอ้ยกัญชาทำให้เยาวชนอะไรพวกนั้นมันไม่มีกฎหมายข้อไหนนะคะ ที่เขียนว่าให้เยาวชนหรือสนับสนุนเยาวชนทุกกฎหมายเขียนไว้ว่าห้ามเยาวชนอายุต่ำกว่า 20 ปี ให้เข้าถึงกัญชา บางประเทศทางยุโรปกำหนดไว้ที่ 18 ปี ฉะนั้น มันมีรายละเอียดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคนไหนที่ ไม่ชอบกัญชา รังเกียจกัญชา มีเขาเรียกว่ากำแพงสำหรับกัญชา เขาก็จะใส่ร้าย จะต่อต้านอยู่